เฮ้ย เอาเราเจอกันทุกคลิปเลยนะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมชื่ออะไรโอ้ผมจำไม่ได้นะผมชื่ออะไรนะครับผม ตอนนี้ช่อง PATN เองครับผม ผมคนเดิมและ
อืม
สองเจ้าเก่า
ไม่รู้ทั้งนั้น
นั่นเลย
ช่วยกันหาอย่าพูดเยอะ
ผมโม
ช่วยกันหา
จากการดูสภาพอากาศนี่นะ ทำไมมันต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยวะ
ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มอย่างนี้ฟ้าครึ้มอย่างนี้กูว่ากูอยู่ที่ร่มดีกว่า
ไม่มี
ฟ้าครึ้มมาขนาดนี้กูว่ากูไปอยู่ที่ร่ม
อะไรวะ อ้าวอะไรตายวะทำไมตายวะ รถถังเหยียบ โอ้ย
กูแม่เจ้ามึงโดนรถถังเหยียบตาย
โอ้ ผู้หญิงเนี่ยชอบแต่ผลักเราเนี่ย นี่ เธอเป็นอะไร
นี่มึงก็มึงไปยืนขอบขอบอ่ะแล้วแบบนี้มันดันกันได้อ่ะมันก็เลยจะดันกัน
เออ อะไรอ่ะ
ไปเร็วขึ้นจรวดไป
ขึ้นจรวด
เดี๋ยวกูจะไปเป็นคนเสียสละกดให้เอง
ด้วยเงินภาษีของทุกคน นี่คือจรวดที่ พวกเราจ่ายภาษี
ไปเลย
โอ้ I believe I can fly
ไปสร้าง ไปหาโลกใหม่ที่ประเทศไทยจะต้องอยู่ซะ
I believe
เกือบตาย กูเกือบตาย
แกมันชั่วมาก
เอาทำไม
เฮ้ยสองเราได้ achievement ว่ะ
ทำไมจะลดตกน้ำเหรอ
ได้ achievement ว่ะ
กูก็ได้
ได้ achievement หนีเอาตัวรอด ว่าจะ
แต่เหมือนมึงไปตาย
อะไรวะ
ช่วยกูด้วยน้ำท่วม
นายเราเป็นได้นะ ฮีโร่น่ะ
โอเค happy ของจริงไม่มีสนามเด็กเล่น
Happy House รู้จัก
ใต้บันไดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ฉันก็อยู่ใต้บันไดนะเพราะ กูเชื่อว่าใต้บันไดนั้นปลอดภัยที่สุด
โอ้อะไรวะตกบันไดเจ็บ ไม่สมจริงเลยเราตก
ใช่ไหม
เยอะกว่านี้เราไม่เจ็บเลย ไม่สมจริงเลยอ่ะ
ไปเยอะๆนะเพียบเลยนะเขาใส่ต้มใส่ปรุง
กันออกจากบ้านเดี๋ยวนี้
อ่ะเอ้ยเนี่ย ไม่ใช่ห่างออกจากไฟห่าง
ไฟไหม้
ไฟไหม
ไฟไห้ม้
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟ
มึงจะโดนไฟคลอกตายอะ
ไฟ ไฟไฟไฟบ้านฉัน ไม่ใช่ดิไม่นะบ้าน
ไม่แล้วพวกเราไม่มีที่อยู่แล้ว
ใช่พวกเราไม่มีที่อยู่อาศัย เอ้ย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 คนนี้ไปแก๊งนักเลงคนนี้ไปแก๊งนักเลงโอ้ยร้อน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  เหมือนจำได้ว่าเหมือนจำได้ว่า
ช่วงนี้อากาศมันหนาว ช่วงนี้อากาศมันหนาว
เกมนี้มันอัปเดตใช่ไหมเชื้อโควิด
โอ้ย
อัปเดตเชื้อโควิด-19 ใช่ไหม
ช่วงนี้อากาศมันหนาวไอ้กันโดดโดดเข้าไปโชว์ดิ
เองใส่แมสเลย ฉันไม่อยากโดนหรอก ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ว่าแล้วขาดอะไรน้ำ
แล้วแม่มากินมาก็ลืม
ไว้นะบ้าฉาน ไม่เดี๋ยวเหยียบแม่งเลย เหยียบเลย เหยียบเลย เหยียบ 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 โอ้กากว่ะกาก เอ้ยเล่นง่ายโอ้อะไรวะ แบบนี้ง่ายๆนี่หว่า easy อ่ะ easy แบบนี้มัน
เลยขั้นมาขึ้น
ติ่งติ่ง
easy
เมื่อกี้กูรอดปะ
ยอดรอดยอดรอด
เออกูรอด
มันง่ายอ่ะ
เนี่ยกูรอด
มันง่ายเกินปุยมุ้ย ง่ายเกินปุยมุ้ยอ่ะ
มึงบอกว่าง่ายสักพักไม่มีสายเติมคนหนึ่งมาเพิ่มภัยพิบัติให้เป็น10 อันอะ
เอาเหรอมีเติมได้หรอ เอาวอเตอร์คิดโนโนอ่ะ
อันนี้กูรู้ว่าต้องขึ้นตรงไหนถึงจะรอด
ไม่
ไหน
ถ้าน้ำท่วมไหมขึ้นตรงนั้นรอดเลย
ขึ้นแจ็คเข้าไปไหนบ่อย
เฮ้ยจอมโจรคิด เฮ้ยจอมโจรคิดจอมโจรคิดเขาแต่งตัวเป็นจอมโจรคิด โอ้แล้วใครไปกระโดดตึกตายวะนะ
ลงแล้วขายได้
เขาสงสัยเขาน่าจะคิดสั้นนะครับ
ตอนนี้ทุกคนคิด
ทำไมทุกคนต้องคิดสั้นด้วย คิดลึกไม่ได้ไม่อยาก
กูไม่คิดสั้นแล้วแต่ ได้เวลาขึ้นภูเขา
ภูผาใหญ่กว้าง
ที่กูหมายถึงขึ้นภูเขากูไม่ได้ขึ้นภูเขาไหนกูขึ้น
ระเบิดภูเขาไฟ ไฟดา
ไม่เห็นคนเสื้อสีชมพูอยู่บนภูเขาไฟ
ไม่ acting หน่อย
ทุกคนสนเอาทุกคนตามกูมาทุกคนต้อง อูกาอูกา
อ้า อ้า
อูกาอูปาปาอูกา
จะตายแล้วอ่ะ
ว้า แตก
โอ้อะไรวะกากว่ะ
โตแล้วว่ากำลังทำพิธี
ข้าคือ ผู้ใช้พลัง ผลปีศาจผล มาละมาละ แหละ ตายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงกูจะรักไก่
เอา
รักไก่ข้างบ้านกระทับผิง ว่า แม่ทำไมกูกระโดดลงไป
ป้อมที่ทำลายไม่ได้ ป้อมที่ทำลายไม่ได้ โอ้โหรถถังครั้งที่แล้วเลยฉันไม่อยากโดนรถถังเหยียบตายไม่เอาแล้ว
ยา ก็ได้นะแต่แบบ เขาไม่อาบน้ำอะไรเงี้ย ได้
ฉันไม่อยากโดนรถถังเหยียบตายอ่ะ อย่ารถถังอย่าเหยียบฉัน
แล้วเวลา ติดแล้วเวลาขึ้น ไม่เช็ด
มันก็จะดีนะ ไม่ติดเป็นนิสัยเลย
ไวรัสแรง ไวรัสโคโรนาเฮ้ยใครติดไวรัสโคโรนา ใครเป็น โคโรนายาโคโรนายา โคโรนา
โยกฟัน เป็นยาสีฟันน้ำ
มีคนเป็นโคโรนา
มีคลิปใช่ไหม มีคลิปอ่ะ
มีคนเป็นโควิดเออ
ไอ้สองแกเป็นโควิด
แต่ได้ ยาสีฟัน
ไอ้สองติดโควิดเลยโควิด
ฟันขาว
ติดโควิด
ยี่ห้ออะไร
โควิดโควิด
มีคนติดโคโอ้ยกันกูติดโควิด
จริงหรอก
แล้วน่าอร่อย
ขนาดคอเกตก็ฟัน
ไม่ต้องเข้ามาเลยนะไอตัวเชื้อโรค
มัน
โอเคกูจะเข้าไปหามึงกูชอบการแตะ
ต
ไข่
อนกูติดโควิดมึงก็ด่ากูอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ไว้นายตัวติดโควิด
กูติดโควิดตาย
หายเลย
กูตกตาย ขออย่างเดียวอย่าพายุใกล้ฉันน่ะฉันกลัวนั่นไงบอกว่าต้องพายุไง
กันเรียน
ไม่นะสอง
บ๊ายบายแล้วกัน
ไม่สองอย่าไป สอง ไม่ สอง สองไม่ ไอ้สอง แกทำให้ฉันดูแย่
กูเจอคนแต่งตัวแปลกๆว่ะ
แมนชั่นแมนชั่น map ต่อไปคือแมนชั่นอ่ะ โอ้นี่มันแมนชั่นดู
เมนชั่นเมนชั่นอยู่ใจกลาง
แมนชั่นอยู่ใจกลางวงไม่ได้เลิก Blox Fruits เว้ย
ที่มันเมนชั่น อุ้ย ได้เวลาเชฟกระทะไหม
มาเราว่าแม่เช็ค เราเช็คกระทะอ้วนอ่ะไข่เจียวอมน้ำมันอ่ะ
อีไขมัน ลงมาขนาดนี้กูว่าทอร์นาโดไปแล้วเก็บลูกโป่ง
เอาวอจะคิดอยู่อีกแล้วเหรอประวัติซ้ำรอยไม่อยากประวัติซ้ำรอยอ่ะอยู่ที่อื่นดีกว่า
นั้น แบบมึงคิดไงว่าแบบคนที่อยู่ในบ้านเป็นแบบเป็น10คนน่ะแล้วแม่งทอร์นาโดแม่งพัดกลางบ้าน
นอนแป๊บขอนอนขอนอน
ไอ้ฟ้าไอ้การเข้าอยู่ในบ้าน สายฟ้า
อ๋ออย่ายืนที่โลกในที่สุดโอ้จะนอนหลับไม่ได้เลยแน่
ไอ้กัน
ตรงนี้มีโซฟาอยู่ขอหน้าขอนอนหน่อยนะ ขอนอนแป๊บ
โซฟาดีกว่าเดี๋ยวโซฟากูใหญ่กว่า
แบบจะไม่เป็นไรอ่ะ ก็จะไปโรงเรียน อะไรอ่ะ
อะไรวะ เอ้ยมึงอุกกาบาตว่ะแต่กูท้าทายไงกูเต้นที่โล่งเนี่ย
ช้าเหรอ
มันมีผู้หญิงคนนึงเว้ยมันจะมาท้าทายกูเว้ยมันมาเต้นข้าง
มาเล่นวะ
ๆท้าทายเว้ยท้าทายตรงพักอุกกาบาตไม่ตกมากลางวง โอ้ย โอ้ยเสียง เดี๋ยวมึงตัดส่วนนี้ออกด้วยนะ เสียงโคตรดัง ไหนกูเต้นทางนั้นมาดิซึนามิกูไม่กลัวมึงหรอก สำหรับเด็กลมนี่ แต่กูเต้นใส่เลยเว้ยยังไงก็หลอกแม่ทำอะไรไม่ได้
ใครมันไปท้าทายสึนามิยืนตรงสึนามิว่านั่น ใครมันไปท้าทายวะ
เฮ้ย สี่ ไปตึกกูไม่ได้หรอก
ถล่มตึกถล่มโอ้แหลกแหลกแหลกเออแหลกเออเออ
โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยมึง มึง มึง
อะไร
ไอคนที่ไปยืนท้าทายสึนามิมันใส่เสื้อสีแดงใช่ปะ
อืม
มันรอด
ฮะ
เมื่อกี้ตอนที่กูโตจากตึกมากูเห็นแม่งยืนสง่าเลยเว้ยแม่งยืนแบบเออกูรอด
โอ้โห โกเหรอวะ
เนี่ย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 เดี๋ยวมึงดูรายชื่อคนรอดนะมึงดูรายชื่อนะ มึงดูรายชื่อ เนี่ย
โปละโปละ
ตอน ตอนไหนมีซึนามิเดี๋ยวกูจะไปยืนท้าทายบ้างดูที่มันจะเหมือนกัน
โอ้
ร้องไอ้ที่นี่
แม่งเว้ย ฟ้าผ่า
ต้องหาย อะไรเยอะแล้วมันมีพายุแล้วมันมีพายุเอาสามสองแล้วนะ มันมีเอาทับมันมีเอาพายุทับด้วย
อ๋อน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
อย่าลงอย่าลงไอ้ที่นี่อย่าลง
อย่าลงอย่าลงไป
อย่าลง
ไป มา
ไปกูหาย
บุก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ วีวี
ไม่ไม่ไม่ รู้เลย
เฮ้ยสองปิดคลิปก่อน ปิดตรงนี้เลย แล้วอย่างนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ